แน่ แต่ว่าท่อก็ไหลทันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม พี่น้องเพิ่นกะหลายคนเนาะ เป็นหยังเวลาฝนตกปลาคือตายเพิ่นว่าครับผม แต่ของบ่าวนองนี่บ่ตายจักเทื่อครับผม นี่ก็มาหว่านอาหารนี่ก็กินดีคือเก่าครับ เบิ่งเลยครับ พี่น้องแฮ่งเบิ่งได้ใกล้กว่าเก่า พู้น เบิ่งติล่ะพี่น้อง ใหญ่ไวแฮงครับผม ปลาดุก เบิ่งเลยครับ น้ำทางอื่นไหลมาก็มาสมทบกับน้ำอยู่หนองเฮาอยู่แล้วเนาะ กลับกลายเป็นน้ำแบ่งสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวนองตึกแหขึ้นมาไว้แล้วครับ เอาขึ้นมาไว้พี้นำ เพราะว่าเฮาก็ต้องเตรียมไว้นำ ย้านปลาเพิ่นบืนออกหากัน บ่าวนองก็เอาขึ้นมาไว้พี้หลายเติบแล้ว สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็สิพาพี่น้องเบิ่งปลาทุกบ่อครับผม เพราะว่าเฮาก็สิไปเบิ่งปลาเนาะ เพราะว่าบ่ทันให้อาหารปลาครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาให้อาหารปลาทุกบ่อเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศข้างหลังบ่าวนองเนาะ ฝนเพิ่นก็ตกอยู่เบิดมื้อพี่น้อง บ่าวนองบ่ทันให้อาหารปลาเนาะ บ่าวนองก็เลยว่าถ้าให้ฝนเซาก่อน บ่เซาจักเทื่อพี่น้อง ย้านปลาหิวอาหารเนาะ บ่าวนองก็สิพาพี่น้องไปหว่านอาหารทุกบ่อเลยครับผม เฮาจะเบิ่งน้ำนำเนาะ นี่ครับ เขียวดี ป่าข้าว ไปเบิ่งเลยครับผม นี่ครับผม บ่าวนองก็ต่อน้ำออกไว้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะไหลออกมานี่ลงหนองของบ่าวนองเลยครับผม เพราะว่าน้ำเพิ่นก็ยังไหลทันอยู่ครับ น้ำเต็มมาก็จะไหลออกนี่ เพราะว่าคันนาของบ่าวนองยังขาดอยู่ครับ มันต้องเป็นเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาจั่งจะเอารถมาดูดได้เนาะครับเนาะ บ่าวนองก็เลยปล่อยให้เพิ่นไหลลงมาใส่ปลาเฮาเลยครับ มาครับ บ่าวนองจะพาพี่น้องมาหว่านอาหารปลา ฝนตกพี่น้อง เบิ่งมันสิมากินบ่ มิดอีหลี มาแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ทันเคยกินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังมาครับผม น้ำเพิ่นหลายพี่น้อง น้ำขึ้นของบ่าวนองแน่ ไคแน่ แต่ว่าท่อก็ไหลทันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม พี่น้องเพิ่นกะหลายคนเนาะ เป็นหยังเวลาฝนตกปลาคือตายเพิ่นว่าครับผม เพราะว่าบางเทื่อกะแต่ละพื้นที่สิบ่คือกันเนาะ เพราะว่าฝนตกลงมาแล้ว น้ำฝนกับน้ำหนองเฮานี่เพิ่นสิแบ่งชั้นกันพี่น้อง พอปลาเฮามันก็สิเป็นแบบส่ำมีน้ำฝนกับน้ำอยู่หนองบ่อเฮาอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิแบ่งชั้นกัน เวลาปลาเฮาขึ้นมาเพิ่นก็จะขึ้นมา เห็นน้ำฝนแล้วเพิ่นก็จะเกิดน็อกน้ำได้ครับพี่น้อง ตกใจน้ำเนาะ เพราะว่าน้ำหนึ่งน้ำเย็น น้ำหนึ่งน้ำอุ่นจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็จะขึ้นมา เพิ่นก็จะตกใจ มีหลายสาเหตุครับ บางเทื่อก็อยู่ในฮ่องน้ำฮ่องจั่งซี้ก็คือ บางเทื่อก็น้ำเพิ่นฉีดยาอยู่อีกหนอง อยู่นาอีกท่งหนึ่งซี้เนาะ น้ำเพิ่นก็จะไหลมาทั่วไปเบิด เวลานั้นก็จะมา ลงมาหาหนองเฮาบัดก็ถืกน้ำ บางเทื่อก็เป็นน้ำไหลมาตามน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเกิดน็อกได้ครับผม เพราะว่าบางเทื่อมันก็ แต่ละพื้นที่จะบ่คือกันพี่น้อง แต่ของบ่าวนองนี่บ่ตายจักเทื่อครับผม นี่ก็มาหว่านอาหารนี่ก็กินดีคือเก่าครับ เบิ่งเลยครับ น้ำเพิ่นฝนตกพี่น้อง บ่าวนองบ่ทันให้หว่านให้อาหารจักบ่อครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหว่านอาหารให้ทุกบ่อเลยครับผม บ่าวนองก็มาเบิ่งน้ำในบ่อนำครับผม ฝนตกรินเด้พี่น้อง ตกตั้งแต่เช้าแล้วครับผม ยังบ่ทันเซาเลย นี่ครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ เพิ่นก็กินอาหารดีคือเก่าครับผม เบิ่งเลยครับผม เบิ่งเลย นี่แหละครับผม บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งทุกบ่อเลยเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นปลารวมครับผม ของบ่าวนองเนาะ บ่อนี่ก็อยู่ประมาณ ความกว้างก็อยู่ 10 เมตรพี่น้อง ความยาวนี่ 12 เมตรนะครับเนาะ แต่ละบ่อจะบ่ท่อกัน ลึกเมตรหนึ่งคือเก่าครับผม บ่อนี่ก็จะเป็นปลากดเหลืองครับผม เบิ่งเลยครับ บ่ตายคือกันพี่น้องนั่น กำลังแบบพูนครับ ถืกน้ำฝนแฮงแต่ซื่นครับพี่น้อง ปลากดเหลือง ใหญ่ไวอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งครับผม แต่ว่าเพิ่นก็กินอาหารบ่ทันเก่งปานใดเนาะครับเนาะ นี่กำลังส่ำหนึ่งครับผม ไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง ไปเลยครับ น้ำก็จะท่วมจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวนองก็ต่อท่อเนาะ เพิ่นตกอยู่เบิดมื้อ ตัวนี้ก็สิเป็นปลาดุกอุยที่บ่าวนองสูบบ่อนั่นเนาะครับเนาะ เอาขึ้นมาไว้ ไว้ถ้าขายนะพี่น้อง ยังหลายอยู่ครับ เหลืออยู่ประมาณ 2-3 โลอยู่พี่น้อง ก็พอได้ขายเนาะ พอได้เป็นเงินหมุนเวียนให้เฮาได้ครับ เบิ่งเลยครับ โอ้ ว่าแต่ไปมุมใดเพิ่นมากินเบิดพี่น้อง บ่อนี่ก็จะเตรียมน้ำไว้แล้วพี่น้อง ทีแรกก็ว่าสิพักเพิ่นไว้ก่อน พอฝนตกลงมาเต็มคือเก่าพี่น้อง ก็พอดีได้น้ำฝนมานำเลย บ่าวนองก็จะเตรียมบ่อไว้ กะว่าพุ้นละ น้ำอันนี้เบิดพุ้นพี่น้อง บ่าวนองจั่งสิ โอ้ ปลาบู่มาจั่งใดเนาะบัด คือสิบืนมาจากหนองพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ โตใหญ่นี่ เพราะว่าเพิ่นจะขึ้นมาพี่น้อง เพิ่นจะเข้าบ่ได้ เพราะว่าปลาหลายเด้พี่น้อง ปลาแบบปลาหนองนี่เนาะครับเนาะ ปลาคลอง อันนี้เพิ่นขึ้นมานี่ เพราะว่าบ่าวนองปล่อยไว้ เพิ่นก็ขึ้นมา มันมีแต่ขึ้นเข้าไปในสาครับผม เสร็จ เมื่อคืนบ่าวนองก็มาได้ปลาค่อครับผม ปลาค่อเพิ่นก็บืนขึ้นมา เพราะว่านาใกล้ฮ่องนะครับเนาะ นี่แหละครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นบ่อปลาสวายครับผม จะมากินให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะ พุ้นครับ มาคือเก่าพี่น้อง น้ำขุ่นครับผม ฝนตก นี่บ่อปลาสวายครับ เป็นตาเบิ่งครับผม กำลังมา เพิ่นก็เปลี่ยนสีไปตามน้ำพี่น้อง เบิ่งครับ เป็นตาเบิ่งครับ อู้ จั่งซี้แหละพี่น้อง กำลังใหญ่เนาะ แต่ออนซอนครับ อยู่ใกล้ๆเลยเด้พี่น้อง น้ำ เมื่อวานน้ำหม่องนี้ล้นครับ ไคแน่แต่บ่าวนองกะกันไว้ครับผม เอาแพแยง แพเขียวเฮานี่เนาะ รอบไปเบิดเลย เพิ่นจะข้ามไปหากันก็ข้ามไปได้เลยพี่น้อง เพราะว่าจั่งใดก็ให้เพิ่นข้ามมาหากันเลย เพราะว่าเฮารอบไปแล้วเนาะ ข้ามมาจั่งใดก็มาอยู่นำกันคือเก่าพี่น้อง ก็พอได้ให้พี่น้องเบิ่งปลารวมครับผม เพิ่นข้ามมาอยู่เนาะ <laughs> เบิ่งเลยครับ เพราะว่าปีหน้าบ่าวนองจั่งสิเฮ็ดใหม่ครับ เพราะว่าปีนี้กำลังเริ่มต้นหม่องนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ทันฮู้ว่าน้ำเพิ่นสิอยู่น้อยอยู่หลาย บ่าวนองก็จั่งปีหน้าจั่งสิเฮ็ดเป็นล็อกเลยพี่น้อง คั่นไว้ไปเลย ให้เป็นเอาแพเขียวเฮานี่เฮ็ดกั้นไว้เลย เป็นล็อกไผล็อกมันไว้ บ่อนี่ก็จะเป็นปลาเข็งครับผม บ่าวนองก็จะพามาหว่าน เบิ่งเลยครับ โอ้ จะมากินบ่ มาคือเก่าพี่น้อง โอ้ ต้นฝรั่งบ่าวนองล้มเลยพี่น้อง ต้นสีดา ล้มแฮง ตัวนี้ก็เป็นปลาเข็งครับผม ปลาหมอพันธุ์ใบโพธิ์ครับผม ก็ถือว่าเพิ่นก็ยังๆอยู่พี่น้อง ก็บ่ออกปานใดเนาะ แต่ว่าปลาดุกนี่ครับ ข้ามมาอยู่นำเพิ่นแล้ว เวลานั้นบ่าวนองก็จั่งสิสูบน้ำออกเบิดเลยพี่น้อง ก็จั่งจะเตรียมบ่อใหม่ ปีหน้าเนาะ มันจั่งจะเริ่มใหม่ครับ นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นบ่อปลาดุกยักษ์ครับ เหลือหน่อยเหลือหลาย เบิ่งเลยครับ เพิ่นข้ามไปอยู่นำกันแล้วกับปลาเข็งของบ่าวนองครับผม นี่ปลาเข็งก็มาอยู่พี้ <laughs> เปลี่ยนสากันละพี่น้อง อยู่พุ้นก็ปลาดุกหลายแฮง ปลาเข็งกลับมาอยู่พี้พี่น้อง เพิ่นว่าปลาดุกไปอยู่พุ้น เพิ่นก็สิหลบไปอยู่พี้ติ เปลี่ยนที่กันไปอยู่ เบิ่งครับ นี่แหละครับ ปีหน้าบ่าวนองจะกั้นไว้แบบนี้เลยนี่ กั้นสุดเลย เฮาก็จะเอาแพแยงกั้นไว้เลย สุดพุ้น เพิ่นจั่งสิออกจากกันบ่ได้เนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดใหม่ครับ นี่ครับ เบิ่งน้ำพุ้นเต็มเบิดพี่น้อง หม่องใดก็ได้ น้ำหลายแฮงครับ ก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามฝนตกเนาะครับเนาะ ทางพี้ก็จะเป็นมุมอีกครับพี่น้อง เบิ่งครับ บักบวบของบ่าวนองกะกินบ่ทันพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ใหญ่ ห้อยแซวอยู่พี่น้อง ก็เลยสิเอาไว้เป็นพันธุ์เนาะครับเนาะ นี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นป่าอันกำลังงาม ผักกะแยง ทางพุ้นเบิ่งนี่พี่น้อง กอไผ่ของบ่าวนอง นี่ลงมาเบิดล่ะ ทางพุ้นก็จะเฮ็ดเป็นมุมนั่งเล่นเนาะครับเนาะ พอได้พักผ่อน แต่ว่าฝนเพิ่นอันนี้มาเบิด บ่าวนองจะได้มาเฮ็ดใหม่ครับ ทางโน้นก็จะเฮ็ดเป็นหนานผักไว้ถ้ากินเจ้าของนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องลงไปเบิ่งพุ้นเลยครับผม ลงไปเบิ่งสาข้างล่างเลยเนาะ นี่ครับผม บ่าวนองก็ห้อยไว้เนาะ พอได้ให้เป็นสวนครับผม นี่ก็เฮ็ดแต่งสวนนำแน่ อู้ ดอกแคพี่น้อง กินกับป่นปลาครับผม ปลูกคราวเดียวเด้พี่น้องนี่ งามแฮงครับ มุมทางนี้บ่าวนองก็จะเฮ็ดไอ้ปลูกผักไว้ครับ ปลูกต้นไม้ เพาะต้นไม้ไว้เนาะ เวลานั้นเฮาก็จะเอา บ่ได้ไปซื้อต้นไม้ยากครับ เวลาเฮากินมาเฮาก็เอามาเพาะในเลย นี่ครับ กำลังเกิดพริก บ่าวนองเขาจะเอาปลูกนี่ ตัวนี้สิเป็นส้มโอพี่น้อง นี่ ส้มโอกำลังใหญ่ พู้น เบิ่งติล่ะ ส้มโอ นี่บักนาวครับพี่น้อง น้อยหน่า บักเขียบ โสม โอ้ หลาย หลาย หลายสายพันธุ์ นี่นะครับผม เดี๋ยวบ่าวนองพาไปเบิ่งข้างล่างเนาะ กระท่อมเล็กๆ มุมเล็กๆของบ่าวนองครับผม นี่พี่ขามซุ่มมากอะ โอ้ ของกินคือเก่าพี่น้อง ของบ่าวนองก็เฮ็ดไว้ทุกหม่องทุกบ่อน เสาวรส ดกดีแฮงพี่น้อง เอาเพิ่นขึ้นค้างไว้จังซี่นี่ โอ้ย ดกดีแฮงครับผม เบิ่งเลยครับ เต็มอยู่ ต้นแคของบ่าวนองหักลงหลายเทื่อแล้วครับผม ทั้งพี้ก็สิปลูก กำลังงาม ทองอุไรครับพี่น้อง ต้นทองอุไร สวยงามครับ สีเหลือง นี่ครับ มาเบิ่งปลาดุก น้ำหลายแฮงพี่น้อง น้ำของบ่าวนองนี่เปลี่ยนสีอยู่ตลอดครับผม นี่บ่ทนแต่เวลานั้นเฮาก็ เวลาเพิ่นขึ้นเฮาก็เอาขึ้นมาพี่น้อง น้ำมาเฮาก็เอาขึ้นมาอีก ดึงขึ้นมาเลย ง่าย นี่ เฮาก็มาซักไว้สูงๆ พี่น้อง เพราะว่าน้ำขึ้นเนาะครับเนาะ น้ำขึ้นมา อยู่หน้าฮ่องน้ำครับผม ต้องเอาขึ้นมา ยับขึ้นมาเลย ยับขึ้นมาเรื่อยๆ เอา เวลาน้ำลดเฮาก็จั่งเอาลงครับพี่น้อง เพราะว่ากระสังเฮาขึ้นตามน้ำลงตามน้ำอยู่แล้วพี่น้อง มาเบิ่งครับบัด เบิ่งใกล้ๆ เลย พี่น้องแฮ่งเบิ่งได้ใกล้กว่าเก่า พู้น เบิ่งติล่ะพี่น้อง ใหญ่ไวแฮงครับผม ปลาดุก เบิ่งเลยครับ อุ้ย ปลาดุกยักษ์ เพิ่นก็อยากเปลี่ยนสีไปตามน้ำพี่น้อง แต่ก่อนจะเห็นก็จะเป็นสีอีก ออกสีดำๆ เนาะ ตัวนี้ก็สิออกเหลืองจักหน่อย นี่แหละครับผม ของบ่าวนอง คือน้ำตัวอยู่ฮ่องนี่เนาะ น้ำเพิ่นก็จะไหลลงมา เวลานั้นผู้ค้าเพิ่นฉีดยานะ น้ำก็จะไหลลงมาแบบตามน้ำเนาะครับเนาะ ยาเพิ่นจะไหลมาตามน้ำก็มีสาเหตุได้ ก็คือปลาเฮาน็อกน้ำ บางเทื่อก็น้ำทางอื่นไหลมา ก็มาสมทบกับน้ำอยู่หนองเฮาอยู่แล้วเนาะ กลับกลายเป็นน้ำแบ่งสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยกลายเป็นปลาเฮาน็อกน้ำครับพี่น้อง ก็มีหลายสาเหตุ แต่ของบ่าวนองนี่ก็คือบ่น็อกครับผม เพราะว่าบ่าวนองก็เอา EM มาหว่านไว้เลยเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นกระสังจั่งซี้กะซ่างพี่น้อง พี่น้องก็บ่ต้องไปหว่านเบิดหนองเนาะ ก็เอามาหว่านลงตั้งแต่หม่องปลาเฮาอยู่นี่ครับ คือหนองสาเฮาคือกัน เอาปรับไว้ตลอดครับผม เอาต้นกล้วยใส่นำพี่น้อง ต้นกล้วยหน้านี่เฮาก็ต้องอาศัยต้นกล้วยนำเนาะครับเนาะ เฮาก็งบบ่มีจั่งซี้พี่น้อง ลางเทื่อก็ไปซื้อ EM บ่ได้นะครับเนาะ เฮาก็เอาต้นกล้วยครับ ทดแทนกัน นี่ครับ มาเบิ่งอีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นปลาดุกยักษ์ครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับผม <laughs> พู้นแบบหลายพี่น้อง ตัวนี้บ่าวนองก็เตรียมไว้ พอได้เอามาไว้ถ้าใส่ลูกปลา ว่าสิไปซื้อมื้อนี้แหละครับผม พอดีฝนตกแฮงก็บ่ได้ไปดอก ต้องเป็นอาทิตย์หน้าพุ้นนะครับผม ทางพี้ก็จะมีอีก โอ้ หอยเชอรี่พี่น้อง โอ้ย หอยเชอรี่ก็มีเด้พี่น้องพุ้น นี่ครับ อยู่ธรรมชาติเนาะ เกิดขึ้นเอง เอาลงไว้เลยนะ ปลาดุก ไว้เพิ่นแพร่ บ่อนั่นก็จะเป็นปลาเข็งครับผม มาเบิ่งน้ำทางพี้นำ โอ้ ฝนตกแฮงพี่น้อง มือกล้องบ่าวนองหนาวแล้วล่ะ ทางนี้ก็จะเป็นปลาเข็งครับผม ปลาเข็งของบ่าวนองตึกแหเอาขึ้นมาไว้พี้นำแน่ครับ ปลาเข็งบ่อนั่นเนาะ ก็เอามาใส่หม่องนี้ไว้นำพุ้นครับพี่น้อง หม่องนี้แหละครับ เพราะว่าบ่าวนองตึกแหขึ้นมาไว้แล้วครับ เอาขึ้นมาไว้พี้นำ เพราะว่าเฮาก็ต้องเตรียมไว้นำ ย้านปลาเพิ่นบืนออกหากัน บ่าวนองก็เอาขึ้นมาไว้พี้หลายเติบแล้ว หว่านอาหารลงแล้วก็ตึกเอาคู่มื้อคือกันพี่น้อง เพราะว่าจะเตรียมบ่อตัวนั้นให้เป็นบ่อว่างไว้เนาะครับเนาะ เวลานั้นบ่าวนองก็จะสูบขึ้นมาเบิดเลย พุ้นครับ เบิ่งติล่ะ ก็เป็นตาเบิ่งพี่น้อง ปลาเทิงปลาเข็งน้อยเด้พี่น้อง ปลาเข็งลงแพ บ่าวนองก็เอามาไว้นี่เลย เวลานั้นเฮาก็จั่งสิเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่บ่ แต่ว่าเอามารวมกันกับปลาเข็งใหญ่ครับ โอ้ ฝนตกบ่เซาพี่น้อง ตกดีแฮง ทางนี้ก็จะเลี้ยงแหนแดงไว้พี่น้อง แหนแดง เอาแหน มันบ่ทันเขียว งามอยู่เด้ กำลังรุ่นน้อยเนาะ นั่น เป็นแหนงามเด้พุ้น ซื่นดีคือหยัง เพิ่นบ่ทันเขียวพี่น้อง กำลังสิเขียวขึ้นมาจักหน่อย นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง น้ำแห้งหลาย น้ำหลายอีหลีพี่น้อง มาบ่ได้ก็คาเหยียบเสียกกันพี่น้อง นี่พี่น้อง ฝนตกรินดีแฮง ตัวนี้ของบ่าวนองนี่ก็ปล่อยให้แบบบ่ได้ใส่ทางน้ำไปเลยพี่น้อง ปล่อยเพิ่นเลยเนาะ พู้นเบิ่งติล่ะพี่น้อง น้ำหลายแฮง พู้น แพของบ่าวนองจะเอาไปใส่ไว้พู้นแทนครับ พอได้กินปลาเนาะ ไว้ใส่หน้าท่อทางเข้าบ้านบ่าวนองครับผม อุ้ย ฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกริน ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝนตกฮ่ำบ่าวนองครับผม